แนวนอนแบบนี้นะคะสวยงามน่ารักมากเลยค่ะ
ปลูกลิ้นมังกรแคะในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะสวยแล้วก็ประหยัดพื้น
ตอนนี้เขาเจริญเติบโตได้ดีมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นลิ้นมังกรที่เราปลูกไว้ในขวดน้ำอัดลมแนวนอนแบบนี้นะคะ ขวดน้ำอัดลมนะคะ เราใช้ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ โดยการใช้ขวดนะคะมาปลูกต้นไม้แต่งสวนแต่งมุมต่างๆ ให้ดูสวยเก๋น่ารักได้ค่ะเราปลูกแบบนี้นะคะ ตอนนี้เขาเจริญเติบโตได้ดีเลยนะคะเขาสวยงามน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆคะแล้วด้านหลังเราก็แซมด้วยลิ้นมังกรที่แถบเหลืองแบบนี้นะคะ ก็จะสวยเก๋เลยนะคะเป็นเหมือนด้านหลังของเขาก็จะมีความพริ้วสวยตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ปลูกในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ สวยน่ารักค่ะ แล้วก็ประหยัดพื้นที่ที่สำคัญนะคะ เราใช้ของเหลือใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ โดยใช้ขวดน้ำที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ มาปลูกต้นไม้แบบนี้ค่ะ ได้ประโยชน์เลยละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะเราสามารถใช้ของที่เหลือใช้ เพราะว่าขวดน้ำอัดลมนะคะ ระยะเวลาในการย่อยสลายใช้ระยะเวลาที่ยาวนานมากนะคะ ดังนั้นถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ เราก็จะมีวัสดุที่เหลือใช้โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์ซื้อกระถางต้นไม้เลยนะคะ เราปลูกแบบนี้นะคะ สวยแล้วก็ง่ายแล้วก็เก๋ไม่เหมือนใครเลยเลยค่ะ จะแต่งมุมไหนก็ง่ายนะคะ แล้วก็ยกไปแขวนมุมนั้นเลยได้เลยนะคะ ตอนนี้เขาเจริญงอกงามได้ดีมากเลยค่ะ อยากชวนเพื่อนๆนะคะ มาใช้ของที่เหลือใช้นะคะ ของที่เหลือใช้ถ้าเราใช้ให้เกิดประโยชน์ก็จะมีประโยชน์สูงสุดเลยละค่ะ ขวดนี้นะคะ ระยะเวลาในการย่อยสลายของเขาใช้เวลาประมาณ 450 ปีนะคะ เขาถึงจะย่อยสลาย เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ขวดซ้ำตัวนี้นะคะ ได้อีกหลายปีเลยแหละค่ะ เขาจะอยู่แบบนี้ได้อีกนานนะคะ และเมื่อเขาแตกหน่อแบบนี้นะคะ เราก็สามารถขยายกระถางใหม่ให้เขามีพื้นที่มากขึ้นได้เลยทีเดียวละค่ะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆด้วยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ